คุณยินทดลองดูฮะ ขึ้นให้เต็มๆไปเลยครับ แน่นเลย นี่ตัวมันโยกฮะเนี่ยตีแล้วมันจะ top หน่อยฮะ คุณยินขึ้นไม้ลากออกมากว้างๆ ตัวมันก็จะโยกโยกโยก ลากกว้างตัวโยก แล้วเวลาลงอ่ะมันก็หมุนตัวลงมาตี แล้วตอนโยกกลับตอนที่จะปะทะลูกลองโยกกลับดูครับ มันจะหงายท้องยืดขึ้นอย่างนั้นเลยฮะ อันนี้ก็จะตีไม่ค่อยโดนครับ ตอนมือใหม่จะต้องทำไงครับ ในการนี้มันช่วยให้เรารู้สึกหมุนตัวครับ เราไปจงใจทำที่หมุนตัวเลยบางทีมันยาก เขาก็เลยบอกว่าให้ลากไม้กว้างๆขึ้น จนทุกวันนี้เวลาลากกว้างๆอย่างนี้อยู่อ่ะ มันเลยทำให้ตัวมันโยกตามไปด้วยครับ เวลาตีกอล์ฟมันก็จะตีเป็นแบบเสยขึ้นครับ ตียังไงก็จะตีไม่ค่อยได้สำหรับการตีที่พื้นตีพวกเหล็กตีพวกไฮบริดเนี่ยตียากเลย ถ้าเป็นคนที่ตัวอัตโนมัติแล้วนะครับ ยกขึ้นตัวมันก็ต้องขยับอัตโนมัติแหละ มันไม่ใช่ว่าจะยกขึ้นแล้วก็แบบ <laughs> อย่างเงี้ยเก่งๆคงไม่ใช่อยู่แล้ว เราจะตีลูกนี้นะ แล้วเอาอีกลูกนึงมาวาง สมมุติว่าออกรอบอยู่แล้วตรงนี้คือลากไม้อะไรพวกนี้ แล้วเราก็แค่ยกขึ้น แล้วทุบลง อาการโยกอะไรพวกนี้ทำไม่ได้แน่นอน ถ้าเราลากไม้ชนลูกนี้ มันก็เป็นวงที่โยกที่เราตีไปตอนแรกอะและการตีเหล็กหรือการตีทุกไม้ที่อยู่ที่พื้น มุมที่ดีที่สุดของมันก็คือตีกดอยู่แล้ว จะกดเยอะกดน้อยว่ากัน แต่ไม่ใช่เสยแน่นอน เราจะต้องยกหนีลากไม้อันนั้น การยกยังไงตัวก็จะหมุนและไม่โยก ดีเลย แล้วเวลาลงจะได้ซ้อมการแบบ confirm การ hit down ครับ ยกแล้วก็ทุบ โอ้โหลอยสวยเลยฮะ โหดเลย